อ่าวันนี้นะคะ teacher จะมาสอนนะคะ ภาษาไทยเกรด ห้า ใน topic คำราชาศัพท์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ Teacher have five vocabulary นะคะ The first body body ร่างกาย mean mean หมายถึง classify classify จำแนก relative relative ญาติ polite polite สุภาพนะคะคำราชาศัพท์หมายความว่าเป็นศัพท์หลวงนะคะ เป็นศัพท์ราชการ แล้วก็หมายรวมถึงคำสุภาพที่นำมาใช้ให้ถูกต้องตามชั้นหรือฐานะของบุคคลคำราชาศัพท์นะคะจะแบ่งออกเป็นห้าประเภท ประเภทแรกนะคะจะเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ สาม พระสงฆ์ สี่ ข้าราชการชั้นสูงหรือขุนนาง ห้า สุภาพชนทั่วไปคำราชาศัพท์จะแบ่งได้ทั้งหมดหกหมวดนะคะ หมวดแรกคือหมวดร่างกาย หมวดที่สองหมวดเครือญาติ สาม หมวดเครื่องใช้ สี่ หมวดกริยา ห้า หมวดสรรพนาม แล้วก็หกหมวดคำที่ใช้กับพระสงฆ์ มาดูคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะคะอ่ะอันนี้เป็นร่างกายที่จะนะคะมีคำราชาศัพท์อยู่นะคะตามส่วนต่างๆของร่างกายเริ่มจากพระเศียรคืออะไรคะ
ศีรษะ
อ่าศีรษะพระเกศาล่ะ
พระเศียรแปลว่าศีรษะค่ะ
อ่ะพระเกศาพระเนตรนะคะก็คือตาพระกันหูพระปรางแก้มนะคะพระนาสิกจมูกพระโอษฐ์คือปากพระทนฟันพระอุระพระทรวงก็คืออกนะคะพระสอคือคอพระกรคือแขนพระหัตถ์มือพระอุทรคือท้องพระชานุเข่าพระชงคือหน้าแข้งนะคะนิ้วพระบาทคือนิ้วเท้าแล้วก็พระบาทก็คือเท้าอันนี้คือคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะคะเด็กๆจำไว้ด้วยเดี๋ยว teacher มีใบงานเกี่ยวกับคำราชาศัพท์หมวดร่างกายให้เด็กๆทำนะคะ ต่อไปหมวดเครือญาตินะคะเครือญาติก็คือใครมาดูซิ อย่างเช่นปู่กับตานะคะก็คือพระอัยกากับอัยกีนะคะย่ายายก็คือพระอัยยิกา ลุงพระปิตุลา ป้าพระปิตุจฉา พ่อพระชนกพระบิดา แม่พระชนนีพระมารดา พี่ชายนะคะพระเชษฐา พี่สาวพระเชษฐภคินีนะคะน้องชายพระอนุชา แล้วก็น้องสาวพระคณิษฐา ต่อไปเป็นหมวดเครื่องใช้นะคะต่างๆอ่าอันนี้เชื่อยกตัวอย่างจากในห้องนอนนะคะ อ่าอันนี้พระวิสูตรนะคะพระม่าน พระแก่พระบัญชรนะคะก็คือ อะไรคะหน้าต่างนะคะพระกฏ คือร่มนะคะ ผ้าซับพระองค์คือผ้าเช็ดตัวพระฉายคือกระจกนะคะ พระสางคือหวีพระสุคนคือน้ำหอมพระราชอาสน์คือเป็นเก้าอี้ที่นั่งตรงนี้นะคะแล้วก็พระเขนยหมอน พระแท่นบรรทมเตียงแล้วก็ ผ้าซับพระพักตร์ก็คือผ้าผ้าเช็ดหน้านะคะ หมวดคำกริยานะคะ เรามาดูซิหมวดคำกริยาทอดพระเนตรก็คือการ ดู พระราชทานให้ ประทับนั่งอยู่นะคะบรรทมนอน ทรงพระราชดำเนินก็คือเดินเสด็จ ก็คือไป เสด็จประพาสไปเที่ยว สรงน้ำคืออาบน้ำทรงเครื่องคือแต่งตัวแล้วก็เสวยก็คือการรับประทานนะคะ มาดูหมวดคำสรรพนามนะคะหมวดคำสรรพนามมีอะไรบ้าง นะคะก็คือใช้แทนชื่อผู้พูดบุรุษที่หนึ่งนะคะคำราชาศัพท์ที่ใช้ก็คือข้าพระพุทธเจ้ากระผมดิฉันใช้กับพระมหากษัตริย์ผู้ใหญ่พระสงฆ์นะคะ แทนชื่อที่พูดด้วยบุรุษที่สองก็คือใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะใต้ฝ่าละอองพระบาท ใช้กับพระมหากษัตริย์พระบรมราชินีนะคะพระบรมราชชนนีพระบรมโอรสาธิราชนะคะแล้วก็พระบรมราชกุมารี แทนชื่อที่พูดด้วย นะคะก็คือฝ่าพระบาทใช้กับเจ้านายชั้นสูงนะคะ อันนี้พระคุณเจ้าใช้กับพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์นะคะแล้วก็พระคุณท่านใช้กับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปนะคะ หมวดคำที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะได้แก่อะไรบ้าง อ่ะอย่างเช่นสรงน้ำนะคะคืออาบน้ำรับประทานคือฉันคือรับประทานจำวัดคือนอนประเคนคือการถวายนิมนต์คือเชิญนะคะปรงผมคือโกนผมทำวัดสวดมนต์นะคะนมัสการคือการไหว้ครองผ้าคือแต่งตัวแล้วก็ปัจจัยคือเงินนะคะอันนี้เป็นเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งชีวิตประจำวันเราจะเจอนะคะคำราชาศัพท์ราชาศัพท์ที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยบ่อยมากที่สุดค่ะ คำสุภาพนะคะคือคำที่ใช้กับบุคคลทั่วไปเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ อันนี้คือคำสามัญกับคำสุภาพนะคะผักบุ้งคือผักทอดยอดผักกระเฉดก็คือผักรู้นอนผักตบชวาผักสามหาวนะคะดอกสลิดคือดอกขจรฟักทองคือฟักเหลือง ถั่วงอกคือถั่วเพาะนะคะหัวปลีคือปลีกล้วย อันนี้คือหมวดคำสุภาพอีกหนึ่งหน้านะคะปลาสลิดก็คือปลาใบไม้นะคะในคำสุภาพควายกระบือนะคะปลาช่อนปลาหางแมววิราลิงวานอนดอกมะลิ คือดอกมะลิกานะคะดอกขี้เหล็กคือดอกเหล็กนะคะ ข้อสังเกตนะคะเกี่ยวกับการใช้คำราชาศัพท์นะคะระดับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะมีข้อสังเกตดังนี้ เชิญขอรับเพื่อนนะคะมีเพื่อนกำลังเข้ามา อ่ะคำใช้คำพระบรมหรือพระบรมราชนะคะนำหน้าคำนามที่สำคัญซึ่งสมควรจะเชิดชูให้เป็นเกียรตินะคะตัวอย่างพระบรมราชโองการนะคะ สองใช้คำพระราชนะคะนำหน้าคำนามที่ใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์ซึ่งต้องการกล่าวไม่ให้ปนกับพระบรมวงศานุวงศ์นะคะตัวอย่างเช่นพระราช ลัญจกรนะคะ สามใช้คำพระนำหน้าคำนามทั่วไปเพื่อให้แตกต่างจากสามัญชนเช่นพระเก้าอี้นะคะจะไม่เรียกเก้าอี้เฉยๆจะเติมคำว่าพระนะคะไว้ด้านหน้า สี่ใช้คำว่าพระนำหน้าคำนามทั่วไปเพื่อให้แตกต่างจากสามัญชนยกเว้นรองเท้าแว่นตาแล้วก็เสื้อผ้ารองเท้าจะใช้คำว่าฉลองพระบาทแว่นตาฉลองพระเนตรเสื้อผ้าฉลองพระองค์ ทรงม้าจะหมายถึงขี่ม้านั่นเองนะคะ คำกริยาคำว่าทรงนะคะจะตามด้วยคำนาม เช่นทรงบาตรหมายถึงการใส่บาตร ทรงนะคะไม่นำหน้ากริยาราชาศัพท์คำว่าตรัสโปรดเสด็จทอดพระเนตรนะคะพระราชทานเสวยประทับบรรทมมีพระราชดำริเป็นพระประมุขกริ้วแล้วก็สิ้นพระชน ยกเว้นนะคะผนวดจะใช้คำว่าทรงผนวดนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับคำราชาศัพท์เดี๋ยววันนี้ teacher จะมีใบงานเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ในหมวดร่างกายนะคะ teacher จะส่งแยกให้ในไลน์กลุ่มของเด็กๆนะคะต่อไปนี้ teacher จะให้เด็กๆที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบกับ คนที่คะแนนไม่ถึงห้าคะแนนได้ทำแบบทดสอบนะคะ